มาให้แต่พี่กับหวานสิเนาะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปกูต้องขอ
ผม
เอาสักพักนึง
มาครับ เดี๋ยวพามารับชม
เดี๋ยวเครื่องนึงที่อยู่ไปแล้วมันน้อยเอา
ว่า นายป้อนายกำของเราเสียวเผึ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง
ได้เยอะเผึ่ง
ใส่สวดมานี่
บ่ได้
เลี้ยงหน่อยๆครับหมูใหญ่
ผึ้งเขามาบ่
หมูแมน
ได้ยื้อ
ได้วะ
ได้ทางได้ทางนี้
แถวนั้นนั่นเดียนทางกันต่ำ
มาตอนเย็น
อ๋อนี่นะ
เมื่อแถวนี้พี่เดียวมือเนี้ยมายางเบิงสิไปขายลุงโพดพ่อเลย
ได้
ห้างหลักครึ่งห้างหลักครึ่งก็ว่าไปมาติ
ตอน ตอนนั้นพี่หาอยู่นี่ประจำ
ป้านี่
นี่ครับนี่
เขามาตัดออกจังซี่นี่มีเป็นสิบห้างว่างนั้นน้ำมากาพุ่มเนาะได้ไปเท่าละสิบห้างอ่ะมิจะเพิ่งหาหมาไหม
อืม
อ่าพุ่มหนึ่งมีสองห้างพุ่มหนึ่งสองแต่ห้างมันซ้ำกับปั้นนี่แหละห้างบ่ใหญ่
โอ้ยโมเมนต์มันสิห่างแล้วบ่
ลองเบิ่งเบิ่งหัวน้ำหวานมันหันหน้าสามารถแต่หันหัวน้ำหวานมันใหญ่กว่าหัว
เออเบิ่งส่ง เดี๋ยวต้องรอรับชมนะครับ
ฟังนี้ยังลองนะบอกยังลองยัง
ไปเบิ่งเบิ่งไป
หาอีกก็เห็นอีกแล้วหลายคือยังนี่
บอกไปเลย นี่แคมหัวมึงนี่อะเต้มึงบ่ต้องออกไปไหนมึงยางไปแต่แคมนี่
อืม
มันสิมีมองนั้นน่ะมันมีซูปี้น่ะมองพุ่มลูกเขียวอ่ะยางไปเลย
เห็นนี่เหรอ ไปแล้วครับเซียนของเฮา
ฮัลโหลฮะนะ
เออจะได้ออกวิดีโออยู่แหละ โอ้เพิ่งมันห่างแห้งแล้วนั่น เพิ่งมันห่างแห้งแล้วขึ้นไปซื้อมันห่างเหรอ บ่มี บ่
บ่ห้างที่เด็ดเลย
บ่
ลูกเต็มเปี้ย
โดนเหรอบ่
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไก่หยังแค่นี้สู้มาก็ได้ดอก มาเบิ่งในในกรรมของเฮานะครับ
หัวหน้า ยาสินไหม สีสมัครแล้วนี่ เดี๋ยว
บ่ได้มีมีดนะครับเนี่ย มีดเอามาอยู่
สดๆครับยาเสียนมวนเดียวจบ พี่น้อง
มีด มีดเอามาอยู่นะครับแต่บ่ได้ถือมา วางไว้อยู่พูน ตอนนี้กำลังเป่าอยู่นะครับ ใจเย็นอีกแหลง หักเลยนะ
หักเลยวะจริง
อืม
โอ้ยตาดีเลย
เดี๋ยวดีไม่แตก ลิงาใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวให้เข้ามือก่อน
<laughs> เมื่อกี้ก่อนขึ้นไปเอามีการ เล่นของเลยนะครับสบายเห็นแต่บ่เห็นดอกเพราะว่าผมถ่ายมาถึงมาท่านเมื่อกี้ แตกแล้ว แตกแล้ว ผมต้องถอยก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้ว หักเอาเลยครับอยู่ไอ้น้ำต้นนี่ยังนะต้นกระเด้า โอ้นู่นได้มาแล้วได้มาแล้ว ปลอดภัยดี
โอ้สิเป็น มึงเดี๋ยวสูงไปเท่านั้นนี่เขาโยนลง ลุกหลับเรียบร้อย
เออถ้าดับน้ำเด้อเดี๋ยวใหม่ปลาเขา
นี่เมาเนี่ย
จิ้มเลยมันบ่อันนี้ดอก
มันยันมันตกเดี๋ยวมันแตก
บ่แตกดอก ถือลงมาโหลด หมอนี่รอพี่ไปเว้ยโว้ ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอรอพี่มากเว้ย
ให้มันก็บอกยังไงไปไหนครับเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นแรง โอเค
งวนหวานเบิ่งมายังคัก
นี่นะครับ เพิงเพิง
กักหนึ่งกักหนึ่งเลย เอาโตกัน
เอาไปขายเหรอ เรียบร้อยครับ เพิ่งเพิ่ง หัวใหญ่ปานใดนะครับ ก็กำลังสวยงาม ห้างทำนี่ ก็เคยได้หานะครับเพราะว่า
มันมีอยู่แถวนี้กันไม่มาหาดีอ่ะไม่อยู่เลย
น่านหรอกครับบ่ได้หานี่ครับเมือง สวยงามเลย ในกรรมของเรา
เดี๋ยวเบิ่งก่อนแม่เดี๋ยวบึ้มขึ้นมาอีกเรียบร้อยคันไม้ป้านี่นะรถเพิ่งหาขั้นกับอยู่เลย
เออหาหาหาเดี๋ยวปฏิวาวได้ เบิ่งควันมัน นะครับเหตุอย่างต้องมีความรับผิดชอบนะครับ ตอนนี้ก็ต้องหาไอ้ ยาเส้นอยู่นะครับตกไป เมื่อกี้เพราะว่า ปลามันแห้งหมดนะครับไหมมานี่ช่วย เดี๋ยวก็จีวาวนะครับ ติดคุกติดล่างอีกยากอีก เห็นบ่ ดับแล้ว
เรียบร้อย
โอเค
ไม่จะน้อยแต่บึ้มเดียว
กลับเพื่อนมาให้แตนใหม่หมด <laughs> นี่นะครับผลงาน ชิ้นเอก มือหักเอานะครับเนี่ยผมมีมีดนะครับเนี่ย มือหักเอาเลย
บริอูครับไม่ได้ยาเสียนกอกเดียว
เรียบร้อยจบอ่ะอ่ะถือโชว์หน่อยเออพี่พี่เซนเตอร์ได้ไหม เออโชว์ เดี๋ยว
นี่ครับ
ยกขึ้นยกขึ้น เอออย่าบังหน้าของดี อ่า very good เยี่ยมเยี่ยมจำ
นี่ครับ นี่นี่เห็นไหมเห็นแม่มาเรียนนี่
อืม
นี่ครับพี่น้องนี่ทำมือเขียวออกเลยเขาจะประหยัดมันไหมล่ะ เออไม่กระทางเข้าอยู่หรอก
แล้วเตะเตะเท่านั้นเหรอ
เตะมาเตะ